<laughs> สวัสดีครับกำนันยำปูกับหลานน้อยครับ
สวัสดีค่ะหนูก็จะดอค่ะ
ครับผมเมื่อนี้วันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ วันที่สิบเมษายนวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับปู่กับหลานน้อยครับผม
วันนี้เป็นวันวันเกิดวันเกิด
วันนี้เป็นวันเกิดใบเตยใบเตยได้กี่ปีแล้วคะ
สี่ปี
สี่ปีแล้วค่ะ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ ฉลอง วันเกิด ของปู่กับหลานน้อยนะครับโดยยอดวิว ตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน แล้วครับขอบคุณ เอฟ ซี ไอ้สองหมื่นห้าพันเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ นะ อ่า <laughs> ไม่ได้เปิดเบิ่ง ไม่ได้เปิดไว้ มาแล้ว ใน ผู้ติดตาม สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพันหกสิบสาม คนขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณยอด ยอด ซับสไครบ์ สองหมื่นห้าพันหกสิบสาม ท่านนะครับ ด้วยความภูมิใจหลายๆมื้อนี้ครับครบ สี่ปีของหลานน้อยครับผมสี่ปีของหลานน้อยก็มาบอกขอบคุณนะครับ ก็ ขอให้น้องใบเตยมีความสุขมากๆนะคะเป็นเด็กดีของคุณปู่ เป็นเด็กดีของคุณตาคุณยายเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่า หลังสงกรานต์นี้หนูก็จะได้เข้าโรงเรียนแล้วเนาะอนุบาลสองเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ เรียนจบแล้วหนูอยากจะเป็นอะไรคะ
คุณหมอ
ทำไมถึงอยากเป็นคุณหมอ
เวลาปู่ป่วยกับพ่อกับแม่หนูป่วย
อ๋อ
หนูได้รักษา
อ๋อเวลาปู่ป่วยพ่อกับแม่หนูป่วยหนูจะได้รักษา ทำไมหนูถึงอยากรักษาคะเพราะว่า
พ่อกับแม่หนูป่วย
อืม โอเค เออตอนนี้ก็ดีใจแล้วล่ะครับผม สำหรับ <coughs> หลานน้อยนะครับว้าหาวนอน <laughs> ขอบคุณหลายๆเลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ติดตามปู่กับหลานน้อยนะครับ นี่แหละก็คือที่มาของช่องปู่กับหลานน้อย ตรงปู่กับหลานน้อยเนี่ยมีความเป็นมายังไงก็คือจากคลิปแรกจนถึงคลิปนี้เนาะ ก็คือเป็นการบันทึกเรื่องราวของเด็กหญิงนี่ตัวนี้แหละ ปะนิด ปะนิด
จ๋า
พัก
พี่ สีเทา
วานิฐาภักดีศรีธรนะครับ จากน้อยๆก็เบิ่งความเคลื่อนไหวเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของเขามาจากผมบ๊อบนะครับ คลิปแรกๆผมเพียงนี่แหละ <laughs> ยังก็แต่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 เว้าก็บ่ชัดตอนนี้ก็ยังเว้าบ่ชัดคือเก่าเว้าเป็นเด็กดอยอยู่ <laughs> แล้วมาเบิ่งว่าใบเตยจะเว้าชัดทุกคำนี่จักปี <laughs> ตอนนี้เอ้าลองปิดท้ายคลิปตัวนี้ไม่เอายาวหรอกด้วยการนับเลขนับเลขฟังว่าตอนนี้ใบเตยพูดชัดขนาดไหนและมาฟังว่าใบเตยจะพูดชัดในกี่ปีเนาะอ้าวหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
โอเค นี่เป็นการบันทึกเมื่อใบเตยอายุครบสี่ปีนะครับผมอ่ะคลิปนี้คงจะไว้ซ้ำนี่ก่อนบ่
ไหวโลเลยดูไหม
ฮะ
ไหวโลเลยนี่
อะไรนะมันเป็นอะไรนะ
ผม
มันเป็นอะไรเหรอ ไรผมเหรอ <laughs> หนูไม่ต้องตัดหน้ามาก็ได้แต่มันจะมันจะหนหวยเวลาที่มันจะมาปิดตานะ หนูรักษายังไม่ดีแล้วรอหนูโตก่อนค่อยทำไม่ไม่ทำหน้ามาเนาะแต่เราก็ตัดบ่อยๆมันก็สวยนะ โอเคครับเอาไว้สำเนียงเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับเอาใบเตย
สวัสดีค่ะ
บายบาย
บ๊ายบาย
ลองจุ๊บๆทำตาปิ๊งๆลองดู นี่สวัสดีครับ